Special เมนูของเราเราก็จะมี 7 วัน 7 อย่าง อาหารทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลเป็นเนื้อสัตว์เป็นกุ้ง เติมจนกว่าลูกค้าจะอิ่ม เวลาเราก็ไม่จำกัดให้ลูกค้า enjoy กับอาหารของเราให้มากที่สุด สวัสดีครับ ผมเกรียงศักดิ์นางนวลน้องบ่าวนะครับหรือว่าน้องบ่าวกัปตัน เป็นเจ้าของร้านตองสามบุฟเฟ่แล้วก็กัปตันซีฟู้ดที่มาของชื่อตองสามบุฟเฟ่เป็นคนชอบเล่นเก้าเกมแล้วรู้สึกว่าตองสามเนี่ยได้ยากที่สุด แต่พอเราได้ตองสามเนี่ยมันสามารถชนะง่ายที่สุด รู้สึกว่าชื่อนี้ถูกโฉลกดี แต่อีกนัยยะหนึ่งก็อยากให้เป็นร้านหมูกระทะที่มีแนวความเป็นคาสิโนเข้ามา ก็เลยเอามาเป็นแนวทางของการทำร้านตองสามบุฟเฟ่เริ่มก่อตั้งปี 2564 ช่วงเดือนตุลาช่วงนั้นจะเป็นวิกฤตโควิดทำให้มีเวลาว่างเปิด TikTok บ้าง YouTube บ้างได้เห็นอาหารเกี่ยวกับปิ้งย่าง เราเป็นคนชอบทานหมูกระทะเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าอยากจะมีร้านหมูกระทะที่มีคุณภาพ แล้วก็อยากลงอาหารที่เราชอบลงอยู่ในร้านบุฟเฟ่ของเราที่นี่ถ้าจะเป็นอาหารทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลเป็นเนื้อสัตว์เป็นกุ้ง เราจะมีพนักงานเติมตลอดเติมจนกว่าลูกค้าจะอิ่ม แล้วก็เรื่องของเวลาเราก็ไม่จำกัดให้ลูกค้า enjoy กับอาหารของเราให้มากที่สุด สิ่งหนึ่งที่เราอยากแนะนำก็คือเบคอนนะฮะเบคอนแล้วก็เอาหมูมาหั่นเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม แล้วก็เอามารมควันกับไม้กระถินไม้กระถินเนี่ยจะมีกลิ่นที่หอมนะฮะเป็น special ของเรา แล้วก็ขนมจีบซาลาเปาเราจะเน้นทำเองเป็นหลัก อย่างเช่นซาลาเปาลาวาเราก็ตีเองทำเองขนมจีบไก่ เบคอนทุกอย่างซอสน้ำจิ้ม เราจะเน้นทำเองเป็นหลัก น้ำจิ้มของเราก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มตองสามบุฟเฟ่แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้แต่เราจะมาไฮไลท์ที่น้ำจิ้มตองสามบุฟเฟ่น้ำจิ้มตองสามเนี่ยจะเป็นน้ำจิ้มสไตล์รสชาติคนนคร สำหรับ special เมนูของเราเราก็จะมี 7 วัน 7 อย่างนะฮะอาทิเช่น วันจันทร์เป็นขนมจีนน้ำยาปูวันอังคารเป็นบะหมี่ขาหมู วันพุธเป็นเย็นตาโฟหรือว่าวันเสาร์ก็เป็นราเมง เราตั้งใจที่จะสลับสับเปลี่ยนให้มีความหลากหลายทุกๆวัน ถ้าพูดของเรื่องเตาเนี่ยผมเลือกเพราะว่า 1 มันไม่ค่อยติดกระทะ 2 มันจะลดรอยไหม้และอีกตัวหนึ่งมันจะไม่ร้อนหน้าทำให้เราสามารถกินหมูกระทะได้นานขึ้น พิกัดร้านของตองสามบุฟเฟ่ก็จะอยู่ที่สี่แยกคูขวางนะครับ ตรงไปทางเส้นของถนนปากนครอยู่ด้านขวามือ ด้านหน้าพี่จะเห็นแปลงผักใหญ่ๆเลยครับ นั่นคือที่ตั้งของร้านตองสามบุฟเฟ่ครับผม ท้ายที่สุดนี้ก็อยากจะขอบคุณลูกค้าเก่าๆของผม แล้วก็สำหรับใครที่ไม่เคยมาลองก็อยากให้ได้มาลองสักครั้งหนึ่งแล้วก็ทุกๆคำติชมเนี่ยคือกำลังใจของพวกเราทุกๆคำติชมเนี่ยคือการพัฒนาของพวกเราเสมอมา ขอบคุณมากครับผม